ยำ <coughs> คนเผ่าตองเหลียงนอนบ่มนี่ นอนบ่มนี่ ตองเหลียง
พร้อมจัดส่งทุกตัวเลยนะครับผม นำเข้ามาจากโรงงานใหม่ๆ เลย
<laughs> ว่าดิ โอ้โห ผีทองเหลือง นอนบ่มนี่นี่ หนาวเหรอ โอ้โห คุณดู
มัน
มัน
เย็น เสื้อผ้านี่ปก
เอาผ้าปกหน้านี่มัน ผีทองเหลืองลงดอยมา หลับ ผมหลับนอน รู้สึกวางขาอย่าง เสื้อปกหน้าอย่าง แข็ง ผีทองเหลือง ไปบนดอยมา ไปห้วย ห้วยเฮิบ ห้วยเฮิบ มาแล้วใค่หลับแก เผ่าตองเหลือง หลับ ทองเหลืองหลับ ไปป่าไปดอยมา เจาะมาข้อ